มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่ล่มแน่นอน เพราะเหตุนี้ เราชนะลงทะเบียนรับเงิน สามพันห้าร้อย วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ไม่ล่มแน่นอนค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะ รองโฆษกรัฐบาลเปิดเผย ถึงกรณีดังกล่าวนะคะ ว่าตอนนี้กระทรวงการคลัง ได้เพิ่มศักยภาพการใช้งานเครือข่ายเพิ่มเติมของระบบการลงทะเบียนไว้แล้ว โดยสูงกว่าเดิมถึง สองถึงสาม เท่านะคะ เพื่อป้องกันระบบล่มค่ะ น่าจะเพียงพอต่อการรองรับการลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้ นอกจากนี้ยังมีบางส่วนที่เคยผ่านการลงทะเบียนคนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกัน รวมไปถึงคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ไม่มีความจำเป็นต้องลงทะเบียนแต่อย่างใด ดังนั้นคาดว่าจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาแย่งชิงกันลงทะเบียน ระบบดีแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ